ได้เวลาเรามาเก็บกระเทียมกันมาเพราะว่าดาเห็นมันไอ้นี่แล้วเนาะ ดาคิดว่าโอ้ มันขาดมันต้องขุดนี่นาโอ้ยตายฉัน ขุดกระเทียมกันค่ะเนี่ยเพราะว่ามันล้มเนี่ยดาคิดว่ามันก็คงเป็นต้นแล้วแต่ดาทำไงรู้ไหมคะเดี๋ยวดาเอาออกแล้วดาจะทิ้งไว้เล็กๆน้อยๆคือไม่ต้องปลูกอีกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอะไร ดาก็ไม่เคยปลูกแบบ นะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมาดู ว้าวเพื่อนๆว้ายกระเทียมดาหัวเบ้อเร่อเลยอะมุ่นน่ะ ว้าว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 นี่ปลูกเล่นๆนะเนี่ยคือแบบไม่ได้ปลูกด้วยแหละจริงๆแล้วปลูกตอนแรกแต่หลังจากนั้นไม่ได้ปลูกเลยเนี่ยมันเก็บได้แล้วใช่ไหมว้ายมีแต่หัวใหญ่ๆปะตะปะตะโอ้โห เดี๋ยวมาวันนี้เราจะกู้ให้หมดเลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยโอ้ตายแล้วปีนี้ดิฉันไม่ต้องซื้อกระเทียมอีกแล้วค่ะคุณขา ดูลำต้นอันนี้สินะต้นเบ้อเร่อเลยเนี่ยเห็น แล้ว <laughs> เพื่อนๆขานี่มันงานเข้าเลยนะเนี่ยมันงานเข้าเลยนะเนี่ยเนี่ยดูดิ ว้ายน่ะนู่นน่ะ หัวยังใหญ่เลยป๊าดลูกคุณแม่สำรวยนี่เก่งแท้เนาะปลูกอะไรก็ได้กินแล้วทีนี้งานเข้าสิคะเนี่ยมันเยอะแยะเลยขนาดนิดเดียวนะเนี่ย <laughs> ทำไมมันได้เยอะขนาดนี้ <laughs> ตายนี่กอเดียวนะเนี่ยหลุมเดียวนะเนี่ยตายแล้ววันนี้ดิฉันเก็บกระเทียมค่ะน้องค่ะดาก็เพิ่งรู้นะคะว่าไอ้กระเทียมเนี่ยเขาต้องถกมัน เอาหัวมันตอนที่ต้นมันล้มเพราะว่าดาก็เรียนรู้จากตัวเองเมื่อกี้เลยนะว่าพอไปถอนไอ้ต้นที่ตั้งอย่างเงี้ยค่ะหัวก็ยังอ่อนๆยังไม่ไอ้นี่แต่ไอ้พวกนี้คือพวกล้มดูสิโอ้โหแล้วไม่มีใครสั่งใครสอนเลยนะเพราะว่าอะไรตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยปลูกกระเทียมจริงๆไม่มีใครสั่งใครสอนโอ้โหดูหัวนี้สิคะเพื่อนๆ แล้วก็อีแม่ดิฉันก็ไม่สอนเพราะว่า ไปว่าแกก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าแกก็คงคิดว่าแม่งลูกกูไปอยู่จนเมืองนอกเมืองนาก็ไม่คงไม่คิดนะว่าลูกจะมาปลูกกระเทียมกิน <laughs> พูดแล้วก็ขำตัวเองนี่เพื่อนๆนี่ครึ่งเดียวนะคะไม่รู้ไม่ถึงครึ่งไหมเนี่ยไอ้พวกนี้ต้นมันยังไม่ล้มดาก็เลยยังจะไม่เก็บเพราะว่าดารู้สึกว่าเก็บตอนที่ต้นมันตั้งอยู่อย่างเงี้ยมันหัวมันยังไม่นี่โอ้โหชีวิตของดิฉันนี่กระเทียมดิฉันค่ะวันนี้จั๊วๆปีนี้ <laughs> ปนัดดาไม่ต้องซื้อกระเทียมกินเลย ดูดีๆเลยปลูกไปปลูกมาดาก็ไม่เข้าใจมันเป็นกระเทียมโทนไปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นกีบเดียวนะคะเนี่ย ไอ้พวกหัวใหญ่เท่านั้นที่เป็นสองกีบแต่อันนี้นี่มันไม่มีกีบเลยนะเนี่ยกลายเป็นกระเทียมโทนไปเลย นี่มาเห็นภาพกว้างๆเลยทีนี้ <laughs> ชัดๆแต่อันนี้นี่เดี๋ยวดาจะเอาไปฝังต่อค่ะเอาฝังไว้ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายฝังทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยมาเก็บเกี่ยว <laughs> แล้วก็เหลือนู่นเหลืออีกโอ้โหนี่ ตายแล้วกู ผลผลิต ขอบคุณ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 